เมื่อ เอ็นดีพีพี สนาท็อปจักรวาลโดนพ่อหนุ่มเสียงหล่อล้อว่า เอ็นดีพีพี สไนเสียงแหบไปดูนะครับว่าจะเสียงแหบหรือจะดังแบบที่เสียงหล่อยังไงไปดูแล
เอ้ย อะไรเนี่ยแล้วในจักรวาล
สไนสไนจักรวาลมึงอ่านภาษาไทยออกไหมนี่ไอ้เหี้ยสไนจักรวาลนี่ใช่คนในอันนี้ประวัติ
อ๋อจักร
TikTok ที่แบบเสียงเขาจะแบบว่าเสียงเขาเหมือนดั้งแมบอะ
ที่นี่แซวเสียเลยค่ะ
เอากูพูดจริงกูไม่ได้เอากูพูดจริงๆนี่กูไม่ได้บูลลี่เขาแต่แบบเสียงเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย
และก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเราจะไป100,000 sub ด้วยกัน
เอ้ย อะไรเนี่ยแล้วในจักรวาล
สไนสไนจักรวาล
อ๋อจักร
มึงอ่านภาษาไทยออกไหมนี่ไอ้
กูเล็บกูบังไอ้ เล็บกูบังไอ้
นิ้วอ้วนไงนิ้วอ้วนไงนิ้วอ้วนไง
กูบังไอ้นี่ไอ้สัตว์
สไนจักรวาลนี่ใช่คนในอันนี้ประวัติ TikTok อะ ที่แบบเสียงเขาจะแบบว่า เสียงเขาเหมือนดั้งแมบอะ
ที่นี่แซวเสียเลยค่ะ
เอากูพูดจริงกูไม่ได้เอากูพูดจริงๆนี่กูไม่ได้บูลลี่เขาแต่แบบเสียงเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย กูก็พยายามฟังว่าแบบเออใช่แบบว่าเออเขาอาจจะเป็นแบบนั้นเนี่ยกูได้แบบ โอเคกูก็โอเค ก็ไม่ได้ไร แป๊บนึงนะเกมแรกขอแล้วกันกูโยนเกมก่อน
ไม่ไอ้คนไม่คนอยู่ตั้งเยอะแยะมีคนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะเว้ย แม่งไม้นี่แต่กูโดนอ่ะสองตัวเลิกหายไป40อ่ะ
ไอ้ต้องกูมีตัว
First blood. Double kill. ขอของหน่อย
แต่กูไม่ได้บูลลี่นะเว้ยกูพูดจริง
เออ
อ้าวชิบหายแล้วกูซื้อคุณนายอ๋อ ขายได้วะ เลิกเล่นแรงแล้วไปหาลงห้องไหม
ลงห้องเหรอ หาห้องลงเหรอ
ห้องหลีกอ่ะเออ เบื่อไฮแล้วด้วย
ได้หมด ได้หมดอ่ะ
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนเฮ้ยกูร่วงเอ้าพ่ออ่ะไอ้เด็กขี้อ่ะ
โอ้ยสามตัวสี่ตัวตรงนั้นอ่ะ
จบเลยสไนจักรวาลกูไม่ได้โชว์เลย
ไม่สัตว์เขาไม่มีสไนด์ควาย
อ๋อเหรออ๋อโทษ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 
อ้าว
โอ้ยกูไม่มียา อู้ ตายไอ้เหี้ยมินิยูซี่ยิงตายคืออ่ะ โอ้
Okay.
ก็ได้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 
มีความเสี่ยง
<coughs> โอเคโอเคกูจริงจังละ
ไหนวะเอเคไหนวะไหนเอเค ถาม
เนี่ยเอเคเนี่ย เดี๋ยวกูขอให้ดู
ขอของหน่อย
เนี่ย
เอเคหน้ามึงอะ ตัดมึงอ่านหนังสือออกไหมไอ้เหี้ย นี่ไงอะไรจาก
มันอ่านว่า AK47 AL เนี่ย
พ่อมึง
เอาดี
นี่ไงนี่ไงสไนจักรวาลกูมาละสัตว์
วะ
เนี่ยแล้วซื้อมันเป็น
ตัวกูตัวกู โอ้ยกูโดนพันปักษาไอ้ แม่งมีพันปักษาสองตัวเลยไอ้เหี้ย
First blood.
ข้างล่างเหรอกี่ตัว
มันเจ็บมากเลยพี่ ข้างล่างอ่ะพี่ยู อู้ มึงทำอะไร
Double kill.
อู้ เอา เออเอา โคตรติ่มไปไอ้เหี้ย
ขอบคุณนะ
กูให้ไอ้นิวมาเล่นยังดูแรงยังดูแบบมีแรงเดินมากกว่าเลยไอ้เหี้ย
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างบน โถชีวิตน่าสงสารเนาะ
แหว
กูว่าขึ้นไปชาร์จแล้วตายเองอีกนะ โอ้ดีนะพี่เขาโคบดีอ่ะ
เอ้ยพูดใหม่ โอ้สภาพ กูเล่นทนาย ไอ้นั่ง
อ่ะกูก็พูดอยู่
แหวมึงศูนย์คิวได้ไหม300แล้วมึงพูดมากจังวะกูถามหน่อยดิ
ของอยู่นี่
ก็ได้ก็ได้ ภาษีจัง กูเล่นปืนอะไรดีวะไอ้เหี้ย
ปืนกลนะ
ไอ้แมปเหี้ยนี่มันควรจะเล่นปืนอะไรวะ
ของอยู่นี่
ปืนกล
เบอร์เลย
เอางั้นมึงเล่นเป็นอะไรก็ได้ที่มึงยิงโดนอ่ะไอ้เหี้ย
เล่นสไนอ่ะ
เบอร์เลยไว้ก่อน
First blood.
กูขึ้นไปเล่นข้างบนนะวะ
ขอของหน่อย
ข้างบนมีไหมอ่ะ
ก็มันอยู่หน้ากูนะสองสามตัว
แสดงว่าข้างบนไม่มีแต่กูขึ้นมาครบข้างบนแล้วกัน ไม่เห็นเนาะ
กูตกตาย
โอ้ มึงดูแรงจีไปดิชีวิต
Double kill.
โหลพี่ทนายพี่อะใจเย็นพี่ใจร่มๆไว้ผมกำลังเข้าไป
เฮ้ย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 นี่ไง คือจักรวาลกลัวแล้ว จักรวาลกลัวแล้วเท่
กูไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ยกูได้ปล่อย skill อย่างเดียวไอ้เอ้ย
คือแม่อะไรแล้วชีวิตนี้มึง
กูยิงทันมากมั้งดูมึงยัง damage 600เลยไอ้เหี้ย
ขอบคุณนะ
กูเบลอเลย ปวดหัวเนี่ยโอ้ยกูปวดหัว
กูช้านี่หว่าวะ ยืนโคกูคงไม่ได้ด่าหรอกไอ้เหี้ยชีวิต
ถึงชาร์จมึงก็ไม่แหละมึงแล้วมึงดูคือโดนมันเป็นอะไรกับกู
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่ฝั่งโน้นพี่อยู่ฝั่งโอ้
เข้าซ้าย
เพื่ออะไรอ่ะ
First blood.
มันทำไมอะไรวะไอ้ใครเนี่ยที่มีเหี้ยเนี่ย ทักเช่นนักหนาเนี่ยในกลุ่มเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ เนี่ยกูปัญญาอ่อน บ้านเขียวพี่บ้านเขียวบ้านเขียววิ่งมาแล้ว โดนไป 90
โอ้มึงยิงให้มันโดนดิ หลังเข้า โดนไปแล้ว50แล้วเอาโทรมาดิ
ฮะ
Double kill.
โอ้ยเฮียมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านแดงพี่ มันมีซองแม็กมันมีซองแม็ก
มันจะ skill สไนเหี้ยมาไหนสัตว์กูใส่ก่อสองมามันยิงกูไม่เชื่อตายน่ะโอ้โห
มันยิงกูนอน184เอ้ย184อ่ะเอ้ย187อ่ะ
มันยิงกู 200กว่า
เล่นเคคู่ดีกว่า
มันยิงกู200กว่า
ไปซื้อไอ้บอยให้กูหน่อยดิ
ไม่มีตังค์เว้ย
โอ้ชีวิต ซื้อไอ้บอยให้กูลูกนึงอะ
กูไม่มีตังค์ไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียคนจนเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
มึงเต้นกับกูอีกไอ้เหี้ยมึงมาขอกูไหนอยไอ้สัตว์
กูทางนี้ มันปล่อยไอเนี่ยไอเหี้ยมันปล่อยกระสุนวงจักรใส่กูแล้วก็ปล่อยไอเนี่ยพันปักษาใส่กูอ่ะ พ่อมึงเหรอไปเล่นกับมึงนะไอ้เหี้ยสองเกมเลย
มันปล่อยโดนใส่กูสองสามตัวแล้วกูหายไป40อ่ะไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอวอลไม่ใช่ไอดอปมีไอวอลแน่นอน
อืม
เดี๋ยวกูเปิดโดนให้เดี๋ยวกูเปิดโดนให้
อยู่ไหนบ้างเนี่ยโดนมึงสแกนอะไรเลย โอ้ที่กูยิงมันเข้านัดละหกไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย มันมีมันเต็มเลยพี่มันมาเป็นฝูงเลย
แม่งโคตร แล้ว เกมหน้ามึงแก้ ศูนย์คิวไม่อะไรแล้วชีวิตนี้
มาสู้เลยพี่ต้องผมสวยมีปั๊มยาอยู่สองตัวเลย
มึงดูดิ
Double kill.
แม่งทอน
ถอนที่เราเตรียมท้ายยิงครับ เตรียมตัดสินแล้วไปเลย
มาเล่นแค่เป็นกลุ่มอ่ะไอ้เหี้ยไม่ให้กูเล่นไงอ่ะ เล่นสกาก็ได้
มึงก็อย่าเข้าสิไม่นั่ง
อะไรอ่ะ
มันยิงกูได้ไงอ่ะโซ่ คนมึงทำเหี้ยน้อง
โหไอ้กูโดนเหี้ยบ้ามึงดูดิเนี่ย
เว้ย ตายห่าตายโหงไอ้เหี้ย
อู้ไอ้เหี้ยกูโดนทุกอย่างเลย
เว้ยมึงดูมันไป
พ่อมึงไง
ดูมันไป skill มาไอ้สัตว์
Double kill.
ไอ้
เฮ้ย ชีวิตไม่เอาแล้วควายศูนย์คิวน่ะ
กูเล่นได้มั้งไอ้ เฟรมดูมันปล่อย skill ไปดิ พักก่อนเลยพัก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 